B J N put this shit up,
Spike planted.
Put this shit up, T V.
One enemy remaining.
ยามันอยู่ในท้องเย็ดแม่สัตว์ can't breathe can't fight คนมันเราจะปลอมแล้วกูคิดมากไปกูยังไม่ว่างคุย I'm on my flight แต่เธออยู่ในคลับยิงกูเสื้อไว้ลาย Shawty girl she was up for me มึงเอาอาการ and what you want for me And not a corner พี่กูยิง in the street มึงเห็นกูนิ่งก็เพราะว่ากูยังมีสติสูบกัญชาเขามองว่ากูแย่กูก็แค่ลองของที่มาจากต่างประเทศเรียบกูมัน fly มึงต้องแยกกันให้ออกระหว่างเสื้อธรรมดากับดีไซน์ต่างประเทศแต่ตั้งกูยังเข้าบัญชีขณะที่กูยังเมายังไม่สร้างต้องไปแบ่งกับ my fam และเพื่อนขายยา bitch keep it low key กูให้มึงเงียบไปแล้วมันจะเป็นคดี Bitch I'm off drug กูไม่ได้นอนตอนนี้กูทำเพื่อคนที่รักกูไม่ได้ทำเพื่อซีน In the club เย็ดแม่เฮียน้ำปากดีให้มึงเดินไปถามมาจะเอาลูกปืนหรือตีน I put a switch up on my Glock I cannot pretend I'm on a gangway Me and my blood full of fuck อยู่สิว่าคนนี้มันคือ gang day แต่ชื่อกูมันขึ้นอยู่บนจอ Bitch who get paid only me and my dog Remember day I was sleeping the floor แต่กูคงไม่รู้ถ้าวันนั้นกูไม่รอ Yeah.
กระสุนหมดพอดี
Louis V I Prada กู get it แต่ถ้ากูบอกไฟเขียวเพื่อนกูเลย fuck it Lately I've been popping next yeah. ยามันอยู่ในท้องเย็ดแม่สัตว์ can't breathe can't fight คนมันเราจะปลอมแล้วกูคิดมากไปกูยังไม่ว่างคุย I'm on my flight แต่เธออยู่ในคลับยิงกูเสื้อไว้ลาย I shot it girl she was up for me มึงเอาอาการ and what you want from me And not a corner พี่กูยิง in the street มึงเห็นกูนิ่งก็เพราะว่ากูยังมีสติ
สแกนฟันใหม่เรียบร้อย
มาต่อที่เวอร์สองกูจะพูดถึงเพื่อนกูเป็นคนแรกกูไม่เจอมึงเจ็ดปีแต่ว่าตอนนี้กูไม่เห็นแค่ร่างของมึงเป็นในพ้นที่กูพูด in peace Bitch I ain't glad for that พวกมึงก็รู้ว่าความเจ็บปวดนี่มันไม่หายสักทีเมื่อกูจะไม่มีแรงกูให้มึงตัดลิ้นถ้ากูนั่งขายเพื่อนอยู่ตรงนี้คนแม่งก็พูดกันไปไม่กระทั่งคนที่ไว้ใจมันยังบอกกูไม่ดีมึงกับหน้ากากสองหน้าเพราะกูเลี้ยงมันไม่เชื่อมันเลยพูดให้กูไม่ดี I will never sell my soul นี่ชีวิตกูจริงไม่ใช่ละครและกูไม่ได้เป็นคนนอนโยนแค่กูพูดในสิ่งที่กูนั้นเจอ กูแม่งทำให้เห็นแสงไฟเพราะกูไม่ได้คุยแต่มึงมีใจช้ำใจกูบอกคนที่บ้าน it's gonna be alright ให้มึงดูแต่เพลงว่ากูพูดเลยไป เพื่อนกูบอกอากาศมันร้อนแต่ทำไมรู้สึกว่าใจกูโคเงินมันเข้ามาได้เวลากูขึ้นในอีกว่าดาวมันอยู่ในท้องเย็ดแม่สัตว์ can't breathe can't fight คนมันเราจะปลอมแล้วกูคิดมากไปกูยังไม่ว่างคุย
แปดสิบ พี่แปดสิบ
I'm on my flight แต่เธออยู่ในคลับยิงกูเสื้อไว้ลาย I shot it girl she was up for me มึงเอาอาการ and what you want from me And not a corner พี่กูยิง in the street มึงเห็นกูนิ่งก็เพราะว่ากูยังมีสติสูบกัญชาเขามองว่ากูแย่กูก็แค่ลองของที่มาจากต่างประเทศเรียบกูมัน fly มึงต้องแยกกันให้ออกระหว่างเสื้อธรรมดากับดีไซน์ต่างประเทศแต่ตั้งกูยังเข้าบัญชีขณะที่กูยังเมายังไม่สร้างต้องไปแบ่งกับ my fam และเพื่อนขายยา bitch keep it low key กูให้มึงเงียบไปแล้วมันจะเป็นคดี
อย่าไปตอนกูอยู่หน้าแก กูไม่เคยจับเงินแสน กูมัวแต่เทลีนตบแซนแอคชีเพราะกูไม่อยากเศร้าอีกแล้ว มึงบอกว่ากูไม่ใช่ของแท้แต่เป็นกูยิงลัวคลาสแน่ กูจะทำให้พวกมึงเจอ nightmare ต้องกลับเอาเงินไปให้แม่อยู่ที่บ้านก็ที่แม่กูจะแก่ ได้โปรดอย่ากวนตีนคนสู้ชีวิตอย่างกู กูไม่ชอบคนที่ของเงินพ่อเงินแม่ และมันอยากจะเป็นมิตรกับกู สารเสพติดเขาว่าเป็นพิษภัยแต่ทำไมมันยังเป็นมิตรกับกู กูทำเงินเป็นล้านแต่กู
ยามันอยู่ในท้องเย็ด
กูทำเงินเป็นล้านแต่กูกีอยู่
คนมันเราจะปลอมแล้วกูคิดมากไป กูยังไม่ว่างคุย I'm on my flight แต่เธออยู่ในคลับยังกูเสื้อไว้ลาย I shot it girl she was up for me มึงเอาอาการ and what you want from me And on the corner พี่กูยิงใน street มึงเห็นกูนิ่งก็เพราะว่ากูยังมีสติสูบกัญชาเขามองว่ากูแย่กูก็แค่ลองของที่มาจากต่างประเทศเรื่องกูมันไฟมึงต้องแยกกันให้ออกระหว่างเสื้อธรรมดากับดีไซน์ต่างประเทศ แต่ตังกูยังเข้าบัญชีขณะที่กูยังเมายังไม่สร้างต้องไปแบ่งกับ my fam และเพื่อนขายยา bitch keep it low key กูให้มึงเงียบไปแล้วมันจะเป็นคดี Long live my dog.
D J, put this shit up, boy. Put this shit up, T V.
No one else
One enemy remaining.
Enemy down.